สัปดาห์นี้พบกับการถามตอบจากผู้ชมการบันทึกเทปรายการ CEO Talk ซึ่งได้เปิดโอกาสให้ผู้ชมซึ่งเป็นแฟนรายการและเป็นแฟนคลับเข้าร่วมรับชมการบันทึกเทปรายการ CEO Talk ณ สตูดิโอเบนซ์ทองหล่อ สุขุมวิท ห้าสิบห้า โดยในช่วงท้ายการบันทึกเทป คุณโยธินได้เปิดโอกาสให้ผู้ชม ซึ่งเป็น เอส เอ็ม อี ได้ซักถามในประเด็นธุรกิจ โดยมีการหารือด้านแนวทางการประกอบธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ โดยมีคุณสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง วิทยากรกิตติมศักดิ์ประจำรายการ คุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้งศิริวัฒน์แซนด์วิช เป็นผู้แนะแนวทาง รวมถึงแสดงความคิดเห็น โดยใช้ประสบการณ์จริง กับการทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จมาแล้ว อย่างยิ่งใหญ่ในอดีต ทั้งนี้ถือเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมรายการได้อย่างดี วันนี้คุณโยธินจะพาไปพบกันในตอนเศรษฐกิจไทย Slow Life เศรษฐกิจโลก Slowdown ตอนที่ ห้า วันนี้เสนอเป็นตอนจบนะคะ ในช่วงรู้แท้เอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบและกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี และศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ดำเนินรายการโดย โยธิน ตรังคิณีนาถ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ รู้แท้เอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้
สนับสนุนโดย อร่อย น้ำแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 บมจ.ศรีราชาฮาร์เบอร์ มุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่งเพื่อเศรษฐกิจไทยก้าวไกลระดับโลก
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา สิงห์ Discover ห้าร้อย
Discover ห้าร้อย
กาลาปากอส แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
เบนซ์ทองหล่อขอเชิญทดลองขับรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ระบบไฟฟ้า plug-in จากไฟบ้าน ที่รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 หรือที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 และทุกวันอาทิตย์ยามเช้า เชิญศึกษาและปฏิบัติธรรม ยามบ่าย ตรวจเช็คและรับเช่าพระเครื่องทุกชนิด โดยทีมงานเซียนฉอยท่าพระจันทร์หรือจะนั่งจิบชา คุยเรื่องมันๆกับวสันต์เบนซ์ทองหล่อก็ได้
เชิญนะครับที่เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 แปด
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองไม่ดีก็คือกลุ่มสื่อสาร
ครับ
เพราะการที่ไปประมูลจากกสทช กสทชกำหนดขั้นต่ำ
อืม
สองหมื่น กว่าล้าน ไปประมูลกัน เจ็ดหมื่น กว่าล้าน
โอ้โฮ น่ากลัวนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเขาต้องจ่ายเงินค่าสัมปทานเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
สองถึงสาม เท่าตัวสังเกตไหมครับว่าในช่วงนี้เนี่ยต่างประเทศเงียบมาก
ครับ
หลังจากขายมาตลอด
อืม
นะครับ กลุ่มที่พยายามซื้อสุทธิมากก็คือกลุ่มพวกกองทุนในประเทศ พวกพอร์ตโบรกเกอร์ ที่จำเป็นต้องซื้อเพื่ออะไรเพื่อพยุงดัชนี
ครับ
เพราะกองทุนในประเทศก็ดี พอร์ตโบรกก็ดี ก็ติดหุ้นกันหมดอะนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่าถ้าไปประคับประคองอย่างนี้เนี่ยโดยที่เศรษฐกิจโลกไม่ดี
ครับ อืม
เศรษฐกิจเราไม่ฟื้น
อา
แล้วก็การเมืองก็ยังไม่รู้
อืม
นะครับ ความเสี่ยงมีเยอะครับ
ครับ
ก็หุ้นไม่น่าจะดีครับ
ครับ
คืออย่างนี้ฮะ เราเนี่ยนะฮะวันนี้โลกทั้งโลกเนี่ยนะฮะไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวไปสร้างกำลังซื้อเทียม ไอ้เอื้ออาทรทั้งหลายแหละ นะฮะเพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะหรือเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ
ไม่ไม่
เมื่อก่อนคนที่มี บำเหน็จบำนาญ ถูกไหมเขาฝากได้ แปดเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าโอเคสามล้านบาทก็พอสามล้านแปดสามยี่สิบสี่เขาได้ปีละ สองแสนสี่หมื่นหารด้วยสิบสองปีละ
อืม
สองหมื่น
เดือนละ
เขาเดือนละ
เดือนละ
สองหมื่นเขาใช้จริงๆกำลังซื้อส่วนเนี้ยใช่ไหมฮะเขาใช้จริงๆเยอะมาก
ครับ อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ส่วนนี้ตอนนี้หายไป แล้วก็เราก็มีองค์กรที่ต้ม นะฮะ ก็คือไอ้พวกยูฟันไอฟันเนี่ยนะฮะเอาเงินในพวกนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าจะได้
อืม
หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ มาให้พวกนี้หลอกอีก
ครับ
นี่คือปัญหาและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยนะครับ ผมไม่มีความ ผมไม่มีความเชื่อในเรื่องของเนี่ยนะ เอฟ ที เอ
อืมอืม
นะครับบอกว่าในแหลมอิน
ๆ
โดจีนเนี่ยนะจะ
Free Trade Area
free trade เนี่ยนะเพราะว่าผมเคยพูดใส่หน้ารัฐมนตรีท่านหนึ่ง
อืม ครับ
นะแกคิดว่าผมไม่เข้าใจนะเพราะว่า รู้จักกันดี
อืม
นะฮะ
ครับ
เอฟ ที เอ บอกว่ามัน free trade บอกว่า ผมรู้ครับนะมันย่อมาจากย่อมาจากนะฮะ
ครับ
fuck them all
โอ้โห
เอฟ ที เอ นะฮะ
ครับ
ไม่ผมไม่มีความเชื่อในเรื่องของ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ free trade agreement
ไม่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  free and fair ไม่มีมันเป็นไปได้อย่างไรครับในแหลมอินโดจีนเราปกครองระบอบประชาธิปไตย จะขึ้นไฟฟ้าจะลดค่าไฟฟ้าเนี่ยต้องเข้าครม.เป็นเรื่องใหญ่ไอ้รอบบ้านเราเนี่ยนะคอมมิวนิสต์หมดเลย
อืม
นะเขาช่วยอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยนะใต้โต๊ะ who knows
อืม ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ เพราะว่าเขาปัญหาที่หนักที่สุดของชาติทุกชาติก็คือคนในชาติตกงานไอ้
ครับ
ดับเบิลยู ที โอ มันจะ fully effective นี่นะอีกห้าปีข้างหน้าทุก item เนี่ยนะในโลกนี้เนี่ยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ maximum ห้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยเราพร้อมไหมอย่างรัฐบาลไทย
โอ้คำถามนะ
จะพร้อม
อืม
สู้กับเขา
ถึงแม้ว่าเราเราสู้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะไอ้เมืองไอ้ยังไงอย่างที่ผมพูดไอ้กันน่ะ นะครับประเทศที่ที่มีอำนาจจีนอย่างเงี้ยกูไม่ให้เข้า นะกูจะเพิ่มไม่คอสอย่างนี้จมเลย
เพิ่มภาษี
ครับ ฮะ
ถูกไหมครับนี่คือปัญหาของเด็กรุ่นนี้ที่ต้องเจอปัญหาในอนาคต
ฮะ
คือ
ครับ
พี่วัดต้องพูดว่าระบบการปกครองเราไม่จำเป็นต้องไปตามประเทศอื่นๆเขา
ครับ
เรามีเอกลักษณ์ของเราเอง
ฮะ
<coughs> ซึ่งรัฐบาลชุดนี้ของท่านนายกประยุทธ์เนี่ยก็พยายามไปบอกต่างประเทศว่าทำไมท่านต้องปฏิวัติทำไมท่านต้องขอเวลาเพื่อจะทำให้เกิด
จัดระบบระเบียบอ่า
ทุกอย่างจัดระบบให้มันเรียบร้อยเพราะว่า
ครับ
มันเละเทะมานานอย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าปัญหาเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยถ้าใครจะมาตำหนิรัฐบาลชุดนี้ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลชุดนี้มันหมักหมมมา
ฮะ
ยี่สิบสามสิบ ปี นะครับทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแก้ไขแล้วเผอิญเนี่ยวันนี้โลกมันจนลงตะวันตกมันจนลงมันก็เลยซื้อเราน้อยลง
ครับ อืม ครับ
การส่งออกก็เลยติดลบเพราะนั้นเราก็ต้องมาพึ่งพาตัวเอง
ครับ ฮะ
เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะ เขาไม่ค่อยตำหนิเราแล้วตอนนี้นะฮะเรื่องที่เราอยู่ใน
เขาเข้าใจเริ่มเข้าใจ
ประเทศเขาเขาเขาเริ่มเข้าใจแล้วและอยากที่เริ่มเข้าใจรู้ไหมเพราะว่าปัญหาเกิดกับตัวมันเอง นะฮะเพราะว่า
<laughs> โดนแล้วนะอเมริกา
เพราะเวลาเรามีโรฮิงญา
อืม ครับ
มาไม่กี่คนเนี่ยนะฮะ
อืม
มันก็เราไม่รับมันก็ด่ามันตอนนี้เนี่ยนะซีเรียอพยพเนี่ยนะไม่มียุโรปในอเมริกาไม่รับเลย
ไม่ใช่ ไม่รับเลย
เพราะงั้นประเด็นนี้ผมอยากจะให้โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นนายกเป็นประธานาธิบดี
ครับ โอ้โห
ดูว่าโลกนี้มันอะไรจะเกิดขึ้น
นรกน นรกแตกแน่นอนอเมริกา
ไม่รู้ no who knows
<laughs> อุโน
ถูกไหมครับ
โอเคเป็น
ครับ
แต่ว่า
ไม่แน่นะพี่วัดอาจจะถูกนะ
อ่า
ใช่
อ่า
เวลานี้เนี่ยนะฮะคนอเมริกัน ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยากจะย้ายถิ่นฐานเนี่ยนะฮะไปอยู่นอกประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งแคนาดา
อืม แล้วอย่างนี้ฮะ เมื่อกี้นี้คุณสวัสดิ์บอกโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนพรรครีพับลิกันนะฮะ ได้เป็น ประธานาธิบดีของอเมริกา แล้วถ้าวันหนึ่งคุณสวัสดิ์เป็นนายกเมืองไทยเกิดอะไรขึ้นนะ
อย่างที่อย่างที่ผมพูดยังไงฮะว่า ในอเมริกามีโดนัลด์ทรัมป์มึงก็ล้มละลายเหมือนกัน นะในประเทศไทยก็มีสวัสดิ์ก็ล้มละลายเหมือนกัน คืออย่างนี้ฮะ ไอ้ที่เราพูดเนี่ยนะฮะ ผู้นำของประเทศเนี่ยนะครับ สำคัญที่สุดเนี่ยนะอย่างแรกต้องมีก็คือ leadership
มีกัตส์มี
ครับ อืม
แล้วก็มี
กัตส์
imagination
อืม
นะจินตนาการนะต้องมี
ผสมผสานกัน
ประสบการณ์
ครับ
นอกนั้นเนี่ยนะฮะ detail แต่ละกระทรวงมึงทำมาเพราะฉะนั้นนี่ท่านนายกท่านไม่ต้องทำอะไรหมดเลยครับกูต้องการแบบนี้กระทรวงนี้ทำมา
จบจบ
ทุกอย่างจบนะฮะ
ไม่จบ
เอาละครับนี่คือสิ่งที่เรามาพูดคุยกันในวันนี้นะครับในรายการเรื่องของเศรษฐกิจไทย Slow Life เศรษฐกิจโลก Slow Down นะครับแล้วก็รวมถึงแวดวงการเมืองแวะไปเยี่ยมเยียนนะฮะเรื่องของการปฏิรูปด้วยเช่นกันเราจะไปตรวจสอบกันดูในอนาคตนะฮะว่าสิ่งที่เราคุยกันไว้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นตามมาอย่างน้อยที่สุด เอส เอ็ม อี คนไทยก็จะใช้เวลาในการปรับตัวเพื่อที่จะอยู่ได้ในสังคมใบนี้ต่อไปนะครับและวันนี้เองเช่นกันนะฮะท่านผู้ชมครับเรามี เอส เอ็ม อี คนไทยนะฮะเข้ามาร่วมชมการบันทึกเทปรายการนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีคำถามนี่นะฮะมีถามไถ่ถึง ซี อี โอ ของเราในแต่ละท่านทั้งคุณสวัสดิ์เองก็ดีทั้งคุณศิริวัฒน์เองก็ดีนะครับคุณสถาพรนะครับดูเหมือนจะมีคำถามนะฮะจะถามถึง
ครับ
ซี อี โอ ของเรานะฮะเชิญเลยครับ
ครับ สถาพรสุรพัฒน์นะครับก็ทำธุรกิจ ที่ไทยแล้วก็ลาวจะชำนาญด้านด้านลาวเป็นพิเศษนะครับ คือเมื่อกี้ฟังท่าน ซี อี โอ พูดทั้งสองท่านในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ทางลาวเองเนี่ยมีถนน จากจังหวัด เลยไปหลวงพระบางตอนนี้ก็เสร็จแล้วมี คนจีนมาใช้บริการจำนวนมากนะครับต่อไฟที่ดอนเมืองไปลงจังหวัดเลยตอนนี้ผมอยากให้ท่านลอง เอ่อถามทั้งคู่เลยนะฮะขออนุญาตคืออยากให้ลอง วิเคราะห์ให้ฟังว่า ถ้าด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเขามีถนนรองรับมี การท่องเที่ยวหลายจุดในระหว่างถนนเส้นนั้นนะครับเราเราต่อไปมันจะโตไปทิศทางใด เป็นการท่องเที่ยวในชายแดนนะครับตามจังหวัด ตะเข็บชายแดนที่ติดกับประเทศไทยนะครับเมื่อ เอ อี ซี เปิดแล้วครับ ครับ
ครับท่านไหนจะคุณสวัสดิ์ก่อนไหมครับเชิญครับ
พี่วัด พี่วัดก่อนครับ
ครับ <coughs> ผมคิดว่าลาวเนี่ยนะครับโดยทาง เกษตร ทางทางธุรกิจเนี่ยนะครับถ้าจะเป็นอุตสาหกรรมนี่ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดนะฮะว่าลาวเป็น landlocked country นะครับไม่มีทางออกทางทะเล นะครับแต่ว่าตอนนี้ดีหน่อยนะฮะเราเขาใช้ประเทศไทยมานานนะเข้าออกก็ใช้ท่าเรือของไทยเนี่ยนะครับ แต่ว่าลาวมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่าโอเคท่องเที่ยวแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ ลาวก็มีทรัพยากรธรรมชาติ มี เพื่อนๆหลายคนก็ได้สัมปทานทั้งแร่ทองแดง นะครับก็ แร่เหล็ก นะฮะก็มาส่ง ที่ท่าเรือผม นะฮะถ้าผมแนะนำเนี่ยนะฮะผมคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ สำหรับลาวก็ดีที่สุดนะอุตสาหกรรมผมไม่เห็นด้วย
ผมผมเองผมยังไม่เคยไปนะครับทางลาวทางด้านนั้นแต่ถ้ามองภาพใหญ่ก็คืออยากจะให้เกิด synergy ระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว โด <coughs> ยทางลาวก็คงต้องยอมรับให้ประเทศไทยเป็นพี่เลี้ยง เพราะประสบการณ์เรื่องการท่องเที่ยวเรามีมากกว่า เรื่องถ้าพูดถึงถนนหนทางเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่ทราบว่าโรงแรมอยู่ในระ <coughs> ระดับกี่ดาวนะครับ ผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากจีน ก็คือมาเที่ยวลาวมาเที่ยวไทย ส่วนนักท่องเที่ยวจากยุโรปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นรองที่หลัง เพราะว่าหนึ่งจำนวนก็คงไม่มาก เพราะอาจจะเรื่องความสะดวกสบาย เพราะอย่าลืมว่าประเทศตะวันตกเนี่ยถ้าเขามาอย่างมาเมืองไทยเขาต้องการความสะดวกสบาย โรงแรมก็ต้องระดับ ห้า ดาว แล้วเมืองไทยก็มีพวก international chain เยอะที่ลาวผมไม่ทราบว่ามีหรือยัง นะครับ ถ้ายังไม่มีสมมติเป็นโรงแรมท้องถิ่น มาตรฐานก็อาจจะไม่เข้ากับ international chain ก็ต้องค่อยๆหาพวก international chain เข้ามา ซึ่งผมเชื่อว่าเขาสนใจ เพราะ international chain นี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ลงทุนในตัวโรงแรม ก็ให้คนท้องถิ่นลงทุน แล้วเขาก็มาบริหารทำสัญญากัน สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี เขาก็บริหาร เช่นเขาก็บอกโอเคให้ค่า บริหารปีหนึ่งสมมุติจำนวนเท่าไหร่ แล้วที่เหลือเขาคือกำไรไป ซึ่งเราก็ต้องทำนะครับ คือว่าเราลงที่เราลงตึก แต่เขามาเช่าเราแล้วผลประโยชน์ร่วมกัน อันนั้นระดับนักท่องเที่ยวตะวันตก ญี่ปุ่นพวกนี้ที่ที่เขามีกำลังซื้อเยอะ นักท่องเที่ยวจีนจำนวนเยอะ แต่กำลังซื้ออาจจะต่ำหน่อย นะครับ ซึ่งซึ่งเราต้องยอมพูดง่ายเรามีลูกค้าทั้งบนทั้งกลางทั้งล่าง ก็ อย่างที่ผมผมเรียนผมไม่เคยไปลาว แต่ผมก็มองว่าน่าจะเป็นประเทศเหมือนประเทศไทยเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้ว ที่การท่องเที่ยวเริ่มจะบูมนะครับ แล้ววันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการท่องเที่ยวเนี่ยช่วย save ประเทศไทยนะไม่มีการท่องเที่ยวประเทศไทย ผมบอกได้เลยว่าเศรษฐกิจนะฮะเจ๊งแล้ว นะครับดังนั้นลาวก็น่าจะเจริญรอยตามประเทศไทย แล้วก็ยัง primitive อยู่ยังพูดง่ายยังมีอะไรให้ดูอีกเยอะนะยังไม่ถูกทำลายอ่ะพูดง่ายๆนะครับครับก็อยากจะฝากตรงนี้
มีคำถามเพิ่มไหมครับ เชิญเลยนะครับ อร่อย น้ำแร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 บมจ.ศรีราชาฮาร์เบอร์ มุ่งมั่นสู่ความเป็นหนึ่ง เพื่อเศรษฐกิจไทยก้าวไกลระดับโลก
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุข มีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
เบนซ์ทองหล่อขอเชิญทดลองขับรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ระบบไฟฟ้า plug-in จากไฟบ้าน ที่รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 หรือที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 และทุกวันอาทิตย์ยามเช้า เชิญศึกษาและปฏิบัติธรรม ยามบ่าย ตรวจเช็คและรับเช่าพระเครื่องทุกชนิด โดยทีมงานเซียนฉอยท่าพระจันทร์หรือจะนั่งจิบชา คุยเรื่องมันๆกับวสันต์เบนซ์ทองหล่อก็ได้
เชิญนะครับที่เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 แปด
เราอยู่ทุกวันแล้วครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ เชิญเลยนะครับ
ผมชื่อบวรบุพเวศครับเป็นอดีตนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ในสมัยท่านพลเอกชาติชาย ชุนวันเป็นนายกเทศมนตรีได้เชิญพระท่านไกรสอนพรหมวิหาร ซึ่งเป็นประธานประเทศลาวมานมัสการพระธาตุพนม และในระยะนั้นเราก็ได้วางแผนขอให้เปิดด่าน ระหว่างนครพนมกับคำม่วนนะครับ ทีนี้ผมมาเล็งเห็นว่าในขณะนี้ การค้าขายชายแดน เราบูมมากแต่ว่าทาง ผมพูดเฉพาะจังหวัดผมนะครับเขาเปิดให้ทางลาวเนี่ยมาตามด่านประเพณีคือไม่ใช่ด่านสากล ในวันจันทร์และวันพฤหัส นะฮะทางลาวก็เอาสินค้ามาขาย แล้วก็ซื้อสินค้ากลับไป จากประเทศไทยนะครับ ซื้อของเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆลาวก็ดีเวียดนามก็ดีนิยมของไทยเป็นอย่างมาก ผมก็อยากจะ เรียนถาม คุณสวัสดิ์นะครับทำยังไงที่จะให้ทางลาวและเวียดนาม มาไปมาค้าขายได้สะดวกนะครับ เรา ก็ถูกกีดกั้นบางอย่างที่ผมไม่ชอบใจคือ เจ้าหน้าที่ของรัฐยังอาจจะไม่รู้ เนเจอร์ของของของเขานะครับ คือไป strict มากเกินไปนี่ผมว่ามันก็ไม่ดี นะอยากจะให้อารมณ์อร่วยบ้างแล้วก็อยากจะให้ทาง คุณสวัสดิ์มีแนวความคิดยังไงในการค้าขายเศรษฐกิจชายแดนเพราะลาวเองก็เติบโตตั้งเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเวียดนามก็เจ็ด เจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปีนี้แต่ว่าไทยไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์เห็นว่าอย่างนั้นครับผมขอเรียนถามครับ
คือโดยนโยบายแล้วเนี่ยนะครับผมก็ ผมเชื่อแน่ว่ารัฐบาลไทยไม่กีดกันหรอกครับ ไอ้ที่ท่านพูดเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นพฤติกรรมของบุคคล ที่ด่าน นะครับ ที่บอกว่าไม่สะดวกเข้าออกไม่สะดวกในไอ้เรื่องนี้เป็นพฤติกรรมของคน นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับอย่างลาวนี่เขาค้าขายกับไทยนี่นานมากแล้วนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นไม่มีทางออกทางทะเลเขาก็มาใช้ของไทยเราก็เอาลุ่มมารวยตลอดนะฮะถือว่าเป็นเป็นเป็นสามารถใช้ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยนะฮะ มาตั้งนานแล้วและยิ่งตอนนี้เนี่ยนะครับ มี เอ อี ซี แล้วก็จีนจะสร้างจากคุนหมิงเนี่ยนะฮะ มาลาวรถไฟนะครับ ถูกไหมครับมันก็ยิ่งจะสะดวกมากขึ้นไม่ว่าจะ ค้าขายหรือไปเที่ยวเนี่ยนะฮะแล้วก็เวียดนามเพราะลาวก็ไปทางเวียดนามได้ นะครับแต่ว่าจีนเนี่ยนะไม่อยากใช้ที่เวียดนามเพราะเวียดนามเนี่ยนะฮะที่โน่นเนี่ยนะครับเป็นทะเลเปิด เป็นทะเลเปิดนะครับมายังไม่มีท่าเรือ นะครับมีคนมาชวนผมไปสร้างท่าเรือที่เวียดนามแต่ว่าผมไม่ไปบังเอิญผมคงผมก็เก่งภูมิศาสตร์เหมือนกัน นะครับทะเลเปิดนี่หมายถึงว่า operation ได้ประมาณปีละสองร้อยวันเพราะว่าเวลาเนี่ยนะฮะมรสุมเนี่ยนะฮะไต้ฝุ่นมาจากทะเลจีนใต้เข้าทุกที นะฮะก็ทำอะไรไม่ได้แต่ว่าที่แม้กระทั่งเมืองไทยเองก็เหมือนกันนะเราจะท่าเรือเนี่ยเราสร้างได้ที่บางละมุง ใช่ไหมครับกับ ที่มาบตาพุดถ้าจากมาบตาพุดไปแล้วเราทำไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มี breakwater water ก็คือไม่มีเกาะบังคลื่น ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเขาจะไปลงมาทางนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่นครพนมเนี่ยนะฮะก็จะดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับถ้ามันเปิดเสรีอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะที่กาฬสินธุ์เนี่ยนะครับกับที่นครพนมเนี่ยนะก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยนะฮะคนจีน นะฮะเป็นไทยที่เวียดที่นครพนมนี่ ชาวเวียดนามนี่เยอะนะครับที่เป็นไทย ถูกไหมครับวัฒนธรรมของเขาเนี่ยนะฮะ เยอะมากเลยนะครับแล้วก็สวยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง นะครับ ผมถึงบอกว่าโอเคไอ้แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนะครับลาวนี่ มีเจ้าของ สัมปทาน นะฮะเป็นคนจีนได้สัมปทานแร่เหล็ก เขาก็จะเอาแร่เหล็กมาส่งลงท่าเรือผม ใช่ไหมครับห้าล้านตันต่อปีแต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะเปิดโรงงานถลุงแร่เหล็กที่นั่น ผมก็บอกตรงๆนะว่า ก็บอกกับทางรัฐบาลลาวไปบางคนนะฮะ บอกว่าลาวไม่สมควรจะให้มี heavy industry นะครับเพราะว่าพอมีป๊อปเนี่ยนะฮะมันจะมีปัญหากับสิ่งที่คุณมีอยู่การท่องเที่ยวกับวัฒนธรรม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผมมองดูแล้วเนี่ยนะครับว่าลาวเนี่ยนะครับ ดีที่สุดก็คือการท่องเที่ยวกับให้ บริเวณนี้เขาให้ขุดแร่เหล็ก นะครับแล้วก็น้ำเขายังเยอะอยู่นะฮะก็มีการไอ้ไอ้พลังน้ำเนี่ยนะฮะโรงไฟฟ้าไหลลงที่เกิดขึ้น นี่คือความเห็นของผมนะฮะ
มีไหมครับ
แล้ว
มีคำถามอื่นไหมครับ เชิญนะครับ มีเวลาสักห้านาทีครับ เชิญเลยครับ
ผมพสิทธิ์พุ่มคชานะครับ บริษัทธนิตะแฟบริเคชั่น ทำผมทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานน้ำตาลนะครับ ซึ่งขออนุญาตเอ่ยชื่อลูกค้านิดนึงเพราะว่าแต่ละท่านเป็นผู้มีบุญคุณกับผมนะครับ ก็คือมีน้ำตาลมิตรผล น้ำตาลขอนแก่น น้ำตาลราชบุรี น้ำตาลพิมาย แล้วก็ น้ำตาลคอนบุรีนะครับ คือ เมื่อสักครู่เห็นมีประเด็นเรื่องของเกี่ยวกับภาคเกษตรกรรมครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะขอสอบถามเกี่ยวกับ ธุรกิจที่ ธุรกิจน้ำตาลนั่นแหละครับ ก็คือธุรกิจน้ำตาลเนี่ย ก็จะมีการ ชาวไร่นะครับที่มีการ ส่งวัตถุดิบเข้าโรงงานน้ำตาลก็คือ จะทำให้ ชาวไร่มีรายได้นะครับ ส่วนที่สองก็คือ โรงงานน้ำตาลเนี่ยก็จะผลิตน้ำตาล เพื่อส่งออกแล้วก็ใช้ในประเทศ ส่วนที่สามก็คือจะมีเชื้อเพลิง ที่เหลือจากกากกากอ้อยนะครับเอามาผลิตไฟฟ้าก็ใช้ในประเทศ นะครับแล้วก็จะมีโมลาด ซึ่งก็สามารถเอามาทำเป็นเอทานอลได้นะครับก็เป็นเชื้อเพลิงใช้ในประเทศเหมือนกัน จาก เอทานอลเนี่ยก็จะมีน้ำเสีย ซึ่งก็จะสามารถเอามาผลิตเป็นไบโอแก๊สได้ นะครับ น้ำเสียจากไบโอแก๊ส เราก็สามารถเอามาทำปุ๋ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ย มันก็คือ มันจะไม่มีของเสียอะไรเลย ทีนี้ ผมอยากจะถามว่าธุรกิจเนี้ย จะมีส่วนในการช่วยขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างไรบ้างแล้วก็ อยากให้คุณสวัสดิ์แล้วก็คุณศิริวัฒน์ช่วยวิเคราะห์นิดนึงว่าในอนาคตเนี่ย ธุรกิจเนี้ย จะมีเส้นทางเดินยังไงบ้างครับ
สำหรับอุตสาหกรรมน้ำตาล <coughs> แล้วก็อ้อยนี่ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก ตัวหนึ่งของประเทศไทยเรามาหลายปี แต่แน่นอนครับเรา เท่าที่ผมทราบก็ส่วนใหญ่จะไปขึ้นกับราคาตลาดโลก ที่ซื้อขายกันที่ชิคาโกก็ดีที่ตลาดลอนดอนก็ดีแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ จากนี้เป็นต้นไป ก็โดยสมมุติฐานว่าเศรษฐกิจโลก ชะลอตัวลง <coughs> จีนเองซึ่งเป็นน่าจะเป็นผู้บริโภครายใหญ่ ก็น่าจะชะลอตัวลง แต่เนื่องจากว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่ประเทศจีนก็ปลูกได้ หรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเราลาวนะครับกัมพูชาพม่าก็ปลูกได้ แต่ที่สำคัญคือประเทศจีนที่น่ากลัวมากกว่า เพราะมันก็คงจะเกิดเหตุการณ์เหมือนกับราคาของยางพารา ที่เคยสูงมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโล ซึ่ง ที่ทำให้ราคาสูงขนาดนั้นก็คือประเทศจีนซื้อเยอะ แน่นอนครับประเทศจีนเขาก็ต้องการลดต้นทุนของเขา นอกจากราคาในประเทศที่ขายกันราคาไม่ดีแล้วก็ต้องไปส่งออกไปตีตลาดโลกดังนั้นก็กลัวว่าราคา น้ำตาลตลาดโลกเนี่ยในอนาคตน่าจะตกต่ำลง ครับอันนี้อันนี้อย่ายึดผมผมเพียงผมไม่ได้อยู่ในวงการ ผมผมมองภาพรวม ในแง่ของที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็ต้องประเมินผลให้ดี เพราะจากประสบการณ์ผมส่วนใหญ่นักธุรกิจมักจะมองโลกในแง่ดี มัน ถ้ามองอะไรปุ๊บแน่นอนครับ เหมือนเราเล่นหุ้นนะครับ ถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้ก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้ดี เกิดมันออกมาไม่ดีราคาตกเราก็ยังไม่ยอมขาย เพราะเราเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะดี คือเข้าข้างตัวเองตลอด ก็อยากจะฝากไว้ว่าก็ประมาณตรงนี้ให้ดี แต่เศรษฐกิจไม่ต้องห่วงหรอกครับ มันมีลงเดี๋ยวมันก็มีขึ้น อยู่ที่ว่าสายป่านเราจะยาวแค่ไหน
บังเอิญ ครอบครัวผมมาจากโรงน้ำตาล
ตรงเลย
นะครับ ผมทำงานอยู่ในโรงน้ำตาลตั้งแต่อายุสิบกว่า ที่โรงน้ำตาลศรีราชาห้วยเล็กเสร็จแล้วพ่อผมก็สร้างโรงน้ำตาลเนี่ยนะฮะ จาก โรงกำลาบสมัยก่อนอยู่ซอยพร้อมพงษ์ นะฮะซื้อน้ำอ้อยจาก ชลบุรีซื้อแต่น้ำอ้อยนะฮะแล้วก็ไปเคี่ยวที่พร้อมพงษ์ติดแม่น้ำไอ้ติดคลองแสนแสบเลยถ้าวันนั้นเนี่ยนะฮะไม่ขายทิ้งเนี่ยนะครับทิ้งเอาไว้ป่านนี้นะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ รวยตายเลย
อืม
อืม
นะฮะ
พร้อมพง
โรงน้ำตาลทั้งโรงอะ
โอ้โห
วันนี้พวกคุณได้เปรียบมากโรงน้ำตาลอ้อยทั้งต้นเนี่ยนะครับเป็น
ใช้ได้หมด
raw material หมดเลย
อืม
นะฮะจากความหวานเนี่ยนะฮะจาก จาก juice เนี่ยนะฮะมาเป็น sugar นะฮะแล้วก็เป็น molasses A เป็น mastic A ถูกไหมครับแล้วก็เป็น molasses C แล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะไปขายทำได้แค่แอลกอฮอล์ แต่เดี๋ยวนี้ทำได้เอทานอล ถูกไหมครับไอ้ bagasse เนี่ยนะฮะ วันนี้กลายเป็นเชื้อเพลิงนะฮะทำไฟฟ้า นะแต่ผมอยากจะให้ข้อคิดนะนะว่าวันนี้ไม้นี่เริ่มหาใช้ลำบากเนี่ยนะ มาทำ bagasse board chopping board ว่าอะไรจะคุ้มค่ากับกัน นะวันนี้โรงน้ำตาลเนี่ยนะครับ ยังราคาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าราคาน้ำตาลยังใช้ได้เพราะว่ามันเป็นของกิน นะครับและอย่างนึงไอ้วัตถุดิบมันทั้งต้นอ้อยเนี่ยเป็น raw material เลยเพียงแต่ว่าคุณจะไปใช้อะไร เพราะงั้นวันนี้โรงน้ำตาลทุกโรงเนี่ยนะจะมีโรงไฟฟ้า ถูกไหมครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือทั้งหมดที่เกิดขึ้นในรายการวันนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นการถามไถ่จาก เอส เอ็ม อี นะฮะที่เข้ามาชมการบันทึกเทปรายการ CEO Talk ครับในช่วงของรู้แท้เอาไว้กันแล้วก็รู้ทันเอาไว้แก้นะครับท่านผู้ชมเองที่สนใจจะเข้ามาร่วมชมการบันทึกเทปนะฮะสามารถจะติดตามรายละเอียดได้ตามรายละเอียดด้านล่างที่ขึ้นอยู่มุมจอด้านล่างเนี่ยนะฮะวันนี้เวลาหมดครับขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมทุกการติดตามนะครับวันนี้ผมพร้อมด้วยคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองแล้วก็คุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณนะฮะหรือคุณศิริวัฒน์แซนด์วิชนะฮะขอบพระคุณทุกการติดตามเราจะกลับมาพบกันในช่อง Money Channel ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งวันนี้เวลาหมดนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับการพูดคุยที่เกาะกระแสประชามติกับร่างรัฐธรรมนูญไทย ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ พบกับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อ ประธานกลุ่มทองหล่อกรุ๊ป และคุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ผู้ก่อตั้งศิริวัฒน์แซนด์วิช โดยมีคุณโยธิน ตรังคิณีนาถเป็นผู้ดำเนินรายการ ในตอน โค้งสุดท้าย ประชามติกับการเลือกตั้งไทย ท่านผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel CEO Talk by โยธิน สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ มาร่วมย่อโลกไปกับเรา อะไรคือคำตอบและกุญแจไขความสำเร็จ เกาะติดทิศทางการเมือง การลงทุน เศรษฐกิจ ทั้งในและต่างประเทศ พบสวัสดิ์ หอรุ่งเรือง วสันต์เบนซ์ทองหล่อ จุตินันท์พิรมภักดี และศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ ใน CEO Talk ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา ดำเนินรายการโดย โยธิน ตรังคิณีนาถ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
การเมืองภาคประชาชนนี่ผมไม่เห็นด้วย ประชาชนไปทำมาหากิน
อืม
เวลาอยู่ภาคของยูก็คือไปเลือกใครมาเป็นตัวแทน ให้มันบริหารประเทศ
ตราบใดที่เราพยายามร่างรัฐธรรมนูญร่างแล้วร่างอีกร่างแล้วร่างอีกจะกี่ฉบับก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคนที่ใช้คือนักการเมืองและพรรคการเมืองไม่ปฏิรูปตัวเองเข้ามาเพื่อจะเอาเพื่อจะเอาอำนาจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อสร้างฐานะของตัวเอง
ครับ
ไม่ได้เข้ามาเพื่อจะมารับใช้ประชาชนและรับใช้ประเทศชาติ
อืม
ผมว่าไม่มีทางรอด
ประยุทธ์มีม สี่สิบสี่ไม่ผ่านได้ไงอ่ะ
<laughs> แต่ถ้าประชามติออกมาไม่ผ่านแล้วฮะ
ไม่มี บอกว่าฟันธงผ่าน
ผ่านแน่นอน
ไม่มีท่า
อืมครับ
ผ่าน เพราะผมบอกให้ผ่าน
ครับ
ผมนี่ไม่ใช่วสันต์นะ
<laughs>